สวัสดีค่ะทุกคน ไปค่ะ เรามาเที่ยวบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณโดยรอบ ตรงนี้ถ่ายได้ไหม บริเวณโดยรอบๆ วารุณีก็ไม่รู้นะว่าเขามาทำอะไรกันเยอะแยะมากมาย ใครๆก็มา วารุณีก็เลยมาตามเขา อ๋อ วารุณีเข้าใจแล้วว่าเขามาทำอะไร ข้างในก็จะเป็นศาลสมเด็จพระศรีนครินทร์ อยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นสวนสุขภาพ ทุกคนเข้าไปออกกำลังกาย ร้อน นี่ก็มีสิงห์เนาะอยู่ข้างหน้า แล้วบริเวณรอบๆ สวยไหมคะทุกคน ก็จะเป็นบึงน้ำ ก็จะเป็นน้ำล้อมรอบ เย็นมากเลยนะทุกคน น้ำนี่วารุณีลืมบอกว่าน้ำเนี่ยจะล้อมรอบเมืองร้อยเอ็ดเลยนะ ทางเข้ามา บึงพลาญชัยนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับบูดใหญ่เลยนะทุกคน วารุณีก็จะพามาชมก็มาชมแล้ว น้ำร่มรื่นร่มเย็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไปสักการะศาลเจ้าพ่อเนาะ ศาลเจ้าพ่อก็อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยววารุณีพาทุกคนไป แต่ตอนนี้เราอยู่รอบๆบริเวณบึงตรงนี้ที่วารุณีอยู่นี่ เย็นมากเลยทุกคน จะบอกอะไร ไม่กล้านะ <laughs> ว่าจะพาเล่นน้ำแต่ไม่กล้านะ น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่กล้า คลองลอดใต้สะพาน น้ำเยอะมากๆมาก เต็มคูเมือง บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคน คลิปนี้ EP นี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามวารุณีมาจนถึงท้ายคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ